Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a
ไปไหนอ่ะ
มาเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
มาจัดมาพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ
เราจะลุยกันแล้วใช่ไหม
ผมจะลุยแล้วครับผมพร้อมลุยสี่สิบเต็มสล็อตแล้วผมเอาจริงครับรอบนี้
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงครับ รอบนี้จริงจัง gaming ครับ
จริงจัง gaming เหรอ ไหนบอก line up อันนี้ใครเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ใครอะอุ่นใจเหรอ
ใช่ครับไม่ใช่
เอ้านะหนูเสียใจนะเนี่ย
โอ้โหเฟรนช์ฟราย
ชัดเลย
เอ้าพี่แปนพี่
ไม่เมื่อก่อนมันไม่ได้แต่งตัวดูดีขนาดนี้มันเลื้อน
อ๋อหนูรู้ไหมว่าใครแต่งให้หนูนะ
ใคร
เอกราชจับหนูแต่งตัวมา
เปลี่ยนหน้าด้วยหรือเปล่า
ไม่มันมัน ไม่มันก็อยากให้มึงเป็นทรงเจ้าหญิงบ้างหรือเปล่า มันจะได้แบบไอ้นี่ไงแบบมี
ให้หนูดูเป็น
ใช่ป่ะ
คนมั่งอะ
ใช่ป่ะไอ้หนุ่ม
ใช่ครับ
ไอ้กะลามก็อยากให้เฟ้นเป็นผู้หญิงบ้างมันจะได้ดูแบบมีอารมณ์อารมณ์หน่อย
โอ้น้อยอ่ะ
ลุยเลยเหรอ
ลุยครับลุยครับ
เอ็งพกความมั่นใจมาเต็มกระบุงถูกต้องไหม
ก็ไม่ได้มั่นใจครับ แต่แค่เดินไปเรื่อยครับนะ
เอางี้ดีกว่า เอ็งคิดว่าเอ็งอยากให้พี่ช่วยอะไรอะ
ครับ อืม เรื่องลงโดมได้ไหมครับนะ
อืมเรื่องลงโดม มันจะดีเออยังไงอะไหนลองว่ามาสิ
เพราะว่าเอาตอนแรกที่ผมคิดไว้คือผมกำคุยกันนะเรื่องกู้เงินสภาแต่นะบอกว่าสภาน่าจะไม่มีให้กู้แล้ว
อ่าถูก
ผมก็เลยแบบว่าคิดว่าถ้าเป็นลงโดมน่าจะโอเคมากกว่า
อือหือลงโดมโอเคมากกว่าเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วเราจะเราจะไหวเออ เราจะไหวกับโดมเออมันตึงนะเว้ย ถามไอ้เฟ้นก่อนถามไอ้เฟ้นก่อนไอ้เฟ้นไหวเออ
หนูน่าจะแบบน้ำลายยืดไปแล้วก็เก็บไปอะนะ อ้าว
ปรับมาใหม่เลยครับนะหรือว่าไง
อะไรไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมแหละครับ แต่ว่าแม่งคนเขาบอกว่าเขากลัวการลงโดมที่สุด เพราะมันคือนรก มันได้เยอะจริงเว้ยแต่มันนรกจริง
อ๋อแต่มันต้องทำตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าพี่พี่อยากรู้โครงสร้างในอนาคตของเองตอนนี้เองมีกี่คน
ตอนนี้ ตอนนี้มีอยู่สามสิบเอ็ดครับที่รันอยู่สามสิบเอ็ด
อ่าฮะ
เพราะว่าต้องเอาออกอีกเก้าใช่ไหมครับ แล้ว
อืม
ผมก็จะมีคนเข้ามาอีกห้าน่าเป็นสามสิบหก
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องรับเพิ่มอีกสี่ครับ
ไอเมโลไอเซอร์เพนวันไหนนะ
วันที่หนึ่งค่ะ
วันที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
เอางี้ละกันพี่ให้ยี่สิบวัน เงื่อนไขเดียวกับเซอร์เพนเลย ในการ boost ตัวเองยี่สิบวันไม่จำกัดระยะไม่จำกัดรอบรี พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเองลงเลยเองอยากมาเวลาไหนเองลงได้เลย มันจะมีแค่เองกับเซอร์เพน boost ตัวเองเป็นไงน่าสนใจไหม
อันนี้คือโดมใช่ไหมครับนะ
ฮะ
อันนี้
โดมอันนี้คุยเรื่องโดมไม่ได้ลงแขกเออโดมโดมโดมใช่
ครับผม
อ่ะสนใจไหม
วันที่หนึ่งหนึ่งมีนานี้ใช่ไหมครับนา
ใช่ครับ
อุ้ยยี่สิบวัน
เออ ยี่สิบวัน
ลงได้เรื่อยๆโอ้โห
ไม่จำกัดเลยแต่
จำกัดค่ะ
อ้าว
อะไรนะ
จำกัดค่ะ
จำกัดเลย
รอบเช้าไม่มีคนค่ะ
อ๋อรอบเช้าไม่มีคน
รอบเช้า
รอบเช้ารอบเช้าโดนปิดอยู่แล้วค่ะ
รอบเช้าน่าจะไม่มีคนอยู่แล้ว
อืมรอบเช้าโดมปิดอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ก็ตั้งแต่เที่ยงไปอ่ะ
ได้ครับได้ครับนะ
เองไหวไหมยี่สิบวัน
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับไหวครับ
อ่าโอเคงั้นก็ตามนี้ ไม่แล้วเองเอาน้องสาวพี่ไปดูแลเนี่ยมันกวนตีนไหม มันโง่นะอีเนี่ย
นิดนึงครับ
อ้าวเป็นไหนมึงบอกมึงจะเลิกโง่
คือน้ำมันเป็นไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะ
character ครับ
ถูกถูกถูก
ไม่ มึงโง่จริง
มันเลิกไม่ได้มากกว่า
เอ้า
มึงโง่จริง
ไม่คือพี่แปนเขาสอนหนูมาอย่างเงี้ยให้หนูทำไงอะ
ก็คนฉลาดมันมีเยอะแล้วอะ
ถูกเราต้องใช้แบบว่า work life balance ถูกไหมพี่แปน
ถูก
ถูก
พี่สำลีครับสวัสดีพี่
ก็โอ้ยไปเอาอะไรเวลาเนี่ยมันสวัสดีครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สำลีลุยไหมสำลี
ผมโห
สำลีลุกกี้โคตรเฟี้ยว
เพิ่ง เพิ่งออกมาจากจำศีลไม่มีเวลาเลยครับ
อ๋อโอเคแต่ที่นี้งานเป็นไงบ้างไม่คุยเลย
อ๋อก็
เอ้า
ได้เรื่อยๆเลยครับ พอ พอเพียง
<laughs> พอเพียงเลยเหรอโอ้ย
มาสมัครเป็นยามหน้าโดม น่ารับสมัครไหมครับยาม
พี่ทีเค
เราอยากเป็นเราไม่อยากเป็นอาชีพอื่นเหรอ
อย่างนี้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามก็ได้พี่
อาชีพอื่นอยากเป็นสภาครับน่ารับไหมครับ
เดี๋ยวค่อยถามก็ได้ครับ
วันละสามสิบนาที
วันโอ้โหงั้นคงไม่ได้เลย
วันละหนึ่งชั่วโมง
สวัสดีครับ เบิร์ดเบิร์ดนี่คือนายอินเปล่าวะชื่อคุณคุณ
อ่ะแดนขอบคุณนะไม่มีเวลเดี๋ยวผมไม่มีเวลาครับนะเดี๋ยวว่างๆมาเที่ยว
ครับ
ได้เลยได้เลยครับได้เลย
หาครับ
โอเคครับนะขอบคุณมาก
ครับ
ได้
ครับ
ขอบคุณครับ
เลยได้เลยโอเคครับ
วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบใช่ไหมครับนะ
ยี่สิบครับเองโอเคไหมเพราะว่าพี่ให้เงื่อนไขเท่าเซอร์เพนเลยนะ
โอเคครับมาขอบคุณมากครับ ครับ
ใช่เพราะว่ามันอยู่ในช่วงแบบเหมือน boost เหมือนกันไง
อันนี้เหมือนเหมือนพวกผมมาเริ่มมาเริ่มกันใหม่เลยครับนะ
อ่านั่นแหละแต่ว่าเองก็ต้องเข้าใจพี่ด้วยนะพี่ถ้า
ครับ
ยี่สิบวันเนี่ยมันก็มันมันมันก็เยอะมากๆแล้ว
ใช่ครับผมเข้าใจครับ ผมให้สิบวันก็ดีใจแล้วครับนะ
เป็นไงบ้างนายอิน ได้เลยจัดไป
แต่เอาแต่เอาไม่เอายี่สิบเหมือนเดิมครับ เอายี่สิบเหมือนเดิมครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ <laughs> ยี่สิบวันยี่สิบวันได้เลยโชคดีหนุ่ม
ครับ ขอบคุณครับนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่นะครับ
โชคดีครับสำลี